แม่มีน้องมาเยี่ยม น้องมาเยี่ยมหน้าบ้านในบ้านเลยนะเนี่ย ดูสิ เห็นไหมเอ่ย ตัวอะไร <laughs> ตัวเงินตัวทองไงคะ มาอาบแดด เข้ามาอาบแดดในบ้านเลย มองใหญ่ชะเง้อชะเง้อ มองใหญ่ชะเง้อชะเง้อ มาจากไหนเนี่ย ดูสิ โอ้โห ลายก็แปลกดีนะ ลายก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย โอ้เห็นหัวเห็นหน้าละ ชัดแจ๋วแหววเลย เห็นหัวเห็นหน้า มาอาบแดดจริงๆนะเนี่ยดูสิ ตากแดด เข้ามาในบ้านคนไม่กลัวเลย น้องไม่ออกเหรอจ๊ะ มาแอบแดด อาบแดด โอ้โห จ้องใหญ่เลย ขอดูชัดๆหน่อย อุ้ย โอ้โห โอ้โห บอกขอดูชัดๆหน่อย เริ่มกลัวคนวิ่งใหญ่เลย